สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงไตรมาสแรกในปี 2568 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเหรียญขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้น หรือว่าอย่าเพิ่งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ เห็นผู้ชายคนนี้นะคะ เอามือกอดเหรียญเอาเท้าทับเหรียญไว้เลยเนี่ย ของที่แค่อยากได้เฉยๆยังไม่จำเป็นเนี่ยเก็บเงินประหยัดเงินไว้ก่อน หรือว่ามีใครชักชวนให้คุณมาลงทุนทำกิจการค้าขายเนี่ย คุณจะต้องศึกษาให้ดีซะก่อนการตัดสินใจในทุกครั้งนะคะไพ่ใบนี้ตามมาด้วยอัศวินถือเหรียญเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคุณอาจจะมีช่องทางลู่ทางอะไรใหม่ๆ มีคนชักชวนคุณให้ออกมาทำงานอะไรพิเศษจ็อบพิเศษก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำเสมอไปนะคะ งานฟรีแลนซ์เนี่ยค่อนข้างเด่นเลยอัศวินถือเหรียญขึ้นมานะ หรือว่าคุณมีเกณฑ์ยุ่งนะในเกี่ยวกับสายงานเกี่ยวกับการพบปะลูกค้าก็ได้ค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายนะสำหรับชาวเมษบางท่านนะคะ อาจจะเปลี่ยนสาขาที่ทำงานนะคะ หรือว่าเปลี่ยนจังหวัดไปเลยแบบเนี้ยเพราะอัศวินถือเหรียญมันขึ้นมานะไพ่ใบนี้คือคนรักอิสระค่ะ ทั้งอัศวินกับไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ยรักอิสระบางทีคุณเบื่องานเดิมนะคุณอยากจะออกมาทำอะไรเพื่อตัวของตัวเองหรือว่าเป็นนายตัวเองก็ได้ คุณอาจจะมีความคิดแบบนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนการตัดสินใจทุกครั้งเนี่ยมองเงินในกระเป๋าให้ดีเพราะไพ่สี่เหรียญมันขึ้นมานะหรือว่าก่อนการตัดสินใจในการใช้จ่ายทุกครั้งนะแล้วมีไพ่ฟูนะคะไพ่ฟูขึ้นมาเนี่ยคือจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จุดสตาร์ทชีวิตใหม่ๆนะคะ บางทีคุณอยากจะออกมาเป็นอิสระจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ งานที่คุณกำลังทำอยู่ ความรู้สึกนึกคิดหรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่คนโสดนะแล้วก็ตามมาด้วยอัศวินถือไม้เท้า อัศวินขึ้นมาถึง2ใบ เพราะฉะนั้นเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับการทำงานการหาเงินนะ แล้วก็ไพ่3เหรียญนะคะ3เหรียญเนี่ยคือไพ่ของการลงทุนการค้าขายนะงานฟรีแลนซ์ได้เป็นไพ่ของการสมัครงานใหม่ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับชาวเมษบางคนเนี่ยคุณต้องการที่จะออกจากงานเดิมนะมันอาจจะหนักมันอาจจะเหนื่อยมากจนเกินไปเนี่ยเพราะอัศวิน ขึ้นมาถึง2ใบถือเหรียญกับถือไม้เท้า แถมเงินรางวัลตอบแทนที่คุณได้รับเนี่ยมันยังบางทีชักหน้าไม่ถึงหลังจนคุณมีความคิดที่อยากจะหลุดออกมาเป็นอิสระจากงานเดิมบริษัทเดิมนะแล้วก็เนี่ยมันมีไพ่ของการสมัครงานนะคะขึ้นมาไพ่เกี่ยวกับความรัก5ใบแรกมันยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆไพ่ถ้วยนะคะแถมไพ่ขึ้นมาเนี่ยไพ่ฟูก็ยังเป็นไพ่คนโสดอีกนะแสดงว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะใน3เดือนแรกก็ได้นะคะเพราะอันนี้เป็นไตรมาสแรกนะมกรากุมภาแล้วก็มีนานะคะไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาเกี่ยวกับอุปสรรคการขัดแข้งขัดขานะคะในสายงานหรือว่า เกี่ยวกับบุคคลทั่วๆไปด้านความรักความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ นิ่งได้นิ่งเนี่ยไพ่ใบนี้เลยนะ เกี่ยวกับการขัดแย้งค่ะ การไม่ลงรอยก็ได้ แล้วไพ่2เหรียญ 2เหรียญขึ้นมา 4เหรียญขึ้นมาเนี่ย 2เหรียญมันคือการหมุนเงินน่ะ บางทีเงินที่คุณได้รับจากการทำงานเนี่ย ถามว่ามันมีไหม มันมีนะ เพราะว่าเมื่ออย่างนั้น4เหรียญเนี่ย ไพ่ของเงินเก็บเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้เงิน แต่ว่ามันจะต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย บางทีเนี่ยคุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไพ่2เหรียญมันขึ้นมา มีข้อยกเว้นนะคะ ใครที่ทำงานค้าขายแบบซื้อมาขายไปแบบรวดเร็วเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ เกณฑ์ดีนะ 2เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Temperance ค่ะ Temperance ขึ้นมา ใต้ไพ่ฟู คุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในช่วง 3 เดือนแรกนะคะ Temperance เนี่ยมันจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันใหญ่ๆขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย เกณฑ์การโยกย้ายได้เนี่ย Temperance ขึ้นมาไพ่ฟูขึ้นมาค่ะ ออกเดินทางไปอยู่ในสังคมใหม่ๆที่ใหม่ๆนะ หรือว่าเนี่ยใครรองานใหม่อยู่นะคะ มันมีไพ่3เหรียญเนี่ยไพ่การสมัครงานขึ้นมา คุณได้หลุดออกมาเป็นอิสระจากงานเดิมแล้วไพ่ Temperance เนี่ยคือการเปลี่ยนไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ การย้ายถิ่นฐานได้จะในประเทศนอกประเทศได้เช่นกันค่ะ คือไพ่ใบนี้ หรือว่าคุณพยายามจะหาสมดุลอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของตัวคุณเองนะ ความรู้สึกนึกคิดก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย หรือแม้กระทั่งเงินทองก็ได้นะคะ หาจุดสมดุลตรงกลางให้เจอเนี่ย แล้วยิ่งมีไพ่2เหรียญมันขึ้นมาอีก หมายถึงว่าความสมดุลค่ะของชีวิตนะ แล้วก็เป็นไพ่ Hierophant ขึ้นมา ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ มาจากเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนะ เพราะฉะนั้นนะผู้ใหญ่ในสายงานของคุณอาจจะให้คำปรึกษาอะไรคุณบางอย่าง หรือว่ามีคนมาชักชวนคุณนะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อายุต่างจากคุณค่อนข้างเยอะเนี่ย อาจจะให้ลู่ทางช่องทางอะไรใหม่ๆเนี่ย มันขึ้นมาใต้อัศวินถือไม้เท้า มันหมายถึงว่าคนที่พบลู่ทางในการหากินในการทำเงินนะคะ Hierophant มันขึ้นมา ไพ่ใบนี้คือไพ่ ของพระสังฆราช เป็นไพ่ของการศึกษาหาความรู้ได้ บางคนอยากจะ พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะอยากจะซื้อหนังสือมาอ่านเองนะคะ หรือทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ย คือไพ่ใบนี้เลยค่ะ เป็นไพ่ของการรวมกันเป็นครอบครัวได้ บางคนอาจจะอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะญาติพี่น้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ Hierophant แล้วก็เป็นไพ่ของคนโสดอีกแล้วเพื่อนๆเนี่ย ไพ่ของคนโสดขึ้นมาถึง2ใบเลย ก็มีไพ่ฟูนะคะ กับไพ่ Hierophant ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ 6 ดาบดีใจด้วยนะคะ เป็นไพ่ดาบขึ้นมาก็จริง แต่ไพ่6ดาบเนี่ยมันคือการได้หลุดพ้นออกมาจากอะไรบางอย่าง ปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่มัน toxic นะคะ เรื่องคาราคาซังอะไรบางอย่าง แล้วคุณน่ะอึดอัดกับมันมากๆ หรือว่าแก้ปมไม่ออกสักที แต่ท้ายที่สุดนะ มันมีไพ่ของการเป็นอิสระอะไรบางอย่างเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยขึ้นมาเด่นๆเนี่ยถึง 3 ใบเลย ไพ่ Fool ขึ้นมาออกมาเป็นอิสระนะคะ ไพ่ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ หรือว่าคุณหาจุดสมดุลของชีวิตของคุณเจอน่ะ จนคุณมีความสุขกับมันนะคะ แล้วยิ่งไพ่พระสังฆราชเนี่ยตามมาอีกนะคะ คือคนที่มีความสุขกับชีวิตรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มีไพ่ของ 6 ดาบขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงว่าหลุดออกมาจากอะไรที่มันไม่ใช่นะ หรือว่าปัญญามาปัญหาจบก็ได้นะคะ บางทีคุณอยากจะปล่อยเลยตามเลยก็ได้นะ มันมีไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คือการทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแข้งขัดขา มีคนมานินทาเรา คนทั่วๆไป คนในที่ทำงาน หรือว่าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ได้นะ บางทีอึดอัดมากๆนะคะ แก้ปัญหาไม่ออกสักทีเนี่ย แต่ว่าท้ายที่สุดอะ เหมือนคุณปล่อยเลยตามเลยนะ เพราะฉะนั้นมีสติกับตัวเองเยอะๆค่ะ แบบไพ่ Hierophant เนี่ย ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ เป็นคนที่พูดน้อย เป็นคนที่เงียบ แต่ว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเนี่ย คือไม่เป็นคนไม่ปะทะนะคะ Hierophant อลิสขออีก 5 ใบสุดท้ายนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะ ไพ่1ไม้เท้าขึ้นมา ไพ่อัศวินถือดาบนะ แล้วก็เป็นไพ่ ราชินีขอโทษค่ะ คิงถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ ไพ่ The Sun อู้แล้วคุณได้ไพ่ The Sun น่ะ ไม่ต้องกลัวแล้วชาวเมษนะคะ อลิสเปิดดวงประจำปีนะคะ ทุกลัคนาราศีแล้วไปดูใน playlist ได้เนี่ย ชาวเมษคุณอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าไม่ได้แย่เลยนะคะ อยู่ในกลุ่มค่อนข้างจะเกณฑ์ดีมากๆนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ย ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลย ไม้เท้าขึ้นมานะ เกณฑ์การประสบความสำเร็จ ถ้าคุณดิวกับลูกค้ารายใหญ่ๆ คุณอยากจะได้โปรเจกต์นี้ หรือว่าคุณสอบแข่งขันทางด้านสายงานนะคะ อยากจะจับโปรเจกต์อะไรที่มันใหญ่ๆ หรือว่าขอโอกาสจากผู้ใหญ่ในเรื่องบางเรื่องเนี่ย เกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยคิงถือไม้เท้าขึ้นมาแล้ว คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ยิ่งมีไพ่เนี่ย1คทามันขึ้นมาอีก 1คทาเนี่ยหมายเลข1นะคะ คือจุดเริ่มต้น คือโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะหน้าที่การงาน ไม้เท้าคืออะไร คืองาน คือภาระหน้าที่ คือความอดทนค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ อย่างที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหม อัศวินถือไม้ถือดาบขึ้นมาตามมาติดๆเลยเนี่ย เหนื่อยมากๆนะคะ บางทีผลตอบแทนจากการที่คุณทำงานหนักทำงานเหนื่อยลงทุนลงแรงไปเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามเป้าอย่างที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ แต่ว่าเชื่อว่าหลังจาก ดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนะคะมีดาว3ดวงเนี่ยดาวเสาร์ดาวพระพฤหัสดาวราหูเนี่ยจะเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษแน่นอนนะคะช่วงต้นปีอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะอัศวินเนี่ยถือดาบขึ้นมาค่ะโอเคแล้วคิงถือไม้เท้าอลิสพูดไปแล้วแล้วคุณได้ไพ่ The Sun นะคะไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาเนี่ยคือโอกาสใหม่ๆนะคะคือแสงสว่างเปิดทางนะคุณมี passion กับมันมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ passion ในการทำงาน passion ในการหาเงินนะคะเป็นไพ่ของการที่คุณมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งห่อเหี่ยวหมดหวังกำลังใจไปก่อนในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยคือไพ่ The Sun ขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็เป็นไพ่ถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วเหมือนคุณน่ะมี passion อะไรบางอย่างมากๆคิดถึงเด็กนะคะเด็กเนี่ยเขามีความสดใสร่าเริงมีความกระตือรือร้นนะคะชอบทำนู่นทำนี่มีไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ย inspiration อะไรใหม่ๆนะคะในการทำงานเนี่ยคุณกำลังจะมีใน3เดือนแรกของปีค่ะ มีเรื่องเตือนนะคะอัศวินถือดาบขึ้นมาเนี่ยอัศวินถือดาบเป็นคนที่มุทะลุดุดันบางทีพูดอะไรไปไม่ได้ทันคิดนะคนก็จะคอมเมนต์เอานะคะแล้วก็ยิ่งมีไพ่เนี่ยห้าไม้เท้ามันขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องคิดก่อนพูดนะแบบไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ Hierophant เนี่ยเป็นชาวธาตุดินนะคะเป็นชาวพฤษภเนี่ยแต่ว่ารู้ลัคนาราศีเมษอ่ะคุณเป็นชาวธาตุไฟไงบางทีคุณก็พร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะไฟนะคะถ้าสมมุติว่าใครมาพูดลับหลังคุณพูดจาไม่จริงอะไรแบบเนี้ยนะโอเควันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีเมษขอบคุณค่ะ